สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันพอสังเขป หลังจากลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีก ทีมของเราพังประตูขึ้นนำไปก่อนในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกจากลูกโหม่งของทางฟาบินโย และมาได้ประตูหนีห่างจากอเล็กซื อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนจากลูกโหม่งอีกเช่นเดียวกันในครึ่งเวลาหลัง ก่อนที่จะเป็นทางทาคุมิ มินามิโนะที่มายิงตอกย้ำชัยชนะแบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ทีมของเราเก็บ สาม คะแนนสำคัญ ทำแต้มแซงหน้าเชลซีขึ้นมารั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางแล้ว โดยมีคะแนนตามหลังทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สิบเอ็ด แต้ม แต่ลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง นัด ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาข่าวแรกของเราในวันนี้กัน ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาอัปเดตเรื่องที่น่าจะสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเราและแฟนบอลอีกแล้วครับท่าน นั่นก็คือปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บที่ยังคงตามหลอกหลอนทีมของเราไม่เลิกเสียที และคราวนี้ก็มาถึงคิวของทางแชมเบอร์เลน ซึ่งเจ้าตัวเองก็มีประวัติเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่เป็นนิจอยู่แล้วอีกด้วย หลังจากที่เขามงทำประตูจากลูกครอสของแอนดรูโรเบอร์สันในนาทีที่ หกสิบเก้า ของการแข่งขันได้เพียงไม่นาน เจ้าตัวก็ทรุดลงไปกองกับพื้นจนทีมแพทย์ต้องเข้ามาปฐมพยาบาล อย่างไรก็ตามเมื่อเขาลงเล่นต่อไปไม่ไหว ก็ทำให้ทางเยอร์เก้น คล็อปป์ต้องเปลี่ยนตัวเอาทาคุมิ มินามิโนะลงมาเล่นแทนในช่วงที่เหลือของเกม ก่อนที่เขาจะออกมาอัปเดตอาการของทางแชมเบอร์เลนให้ได้รับทราบกันหลังเสียงนกหวีดยาวของกรรมการ อเล็กซื อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะในเกมนัดนี้ คล็อปป์กล่าว อาการบาดเจ็บของเขากลายมาเป็นจุดด่างพร้อยเพียงอย่างเดียวของเกมในนัดนี้เลย เรายังไม่ทราบอาการของเขา แต่น่าจะมีอาการบิดที่ข้อเท้า เราหวังว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บหนัก แต่เราจะได้ข้อมูลมาเพิ่มเติม ซึ่งคาดว่าเร็วที่สุดน่าจะเป็นภายในวันนี้เลย นั่นคือสิ่งที่มันเป็นไปสำหรับสถานการณ์นี้ ผมเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกัน โชคร้ายแต่นี่แหละคือชีวิตของนักฟุตบอล เขาไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลย และมันก็ไม่มีใครทำอะไรผิดทั้งนั้น มันก็แค่เป็นเรื่องของความโชคร้ายที่เกิดขึ้น เราคงจะไปทำอะไรไม่ได้ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน มันเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปที่เกิดขึ้นได้กับใครก็ตาม ในตอนนี้เราคงทำได้แค่รอผลการตรวจออกมา เรายังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจน ดังนั้นอย่างเดียวที่เราสามารถทำได้ก็คือการรอเท่านั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บและทำประตูให้เราได้ในเกมนัดนี้ด้วย เขาคนนั้นก็คือทาคุมิ มินามิโนะที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาและลงสนามได้ตั้งแต่เกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกกับอาร์เซนอลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเกมที่เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็มาแก้ตัวได้สำเร็จในเกมนัดนี้และสามารถยิงประตูช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้อย่างงดงามในวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของเขาเองอีกด้วย นั่นทำให้ทางเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของมินามิโนะเป็นการพิเศษและเชื่อว่ามันจะช่วยส่งผลในการเรียกความมั่นใจให้กับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นอีกด้วย เมื่อคืนนี้เราเริ่มต้นด้วยการร้องเพลง Happy Birthday ในแทบจะทุกภาษาที่มีเลยนะและนั่นก็เป็นภาพที่สวยงามอย่างมาก คล็อปป์กล่าว เห็นได้ชัดเลยว่านี่คือแรงกระตุ้นพิเศษให้กับทางมินามิโนะก่อนเกมจากเพลงเหล่านั้น จากนั้นเมื่อเขาได้ก้าวเท้าลงสนามมาเจ้าตัวก็มีส่วนร่วมกับเกมเป็นอย่างมากและยิงประตูได้อย่างสวยงามมันจะเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวของเขาเองและมีส่วนช่วยเหลือเราด้วย นี่คือประตูที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนั่นแหละว่าทาคิอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมอย่างมากและนั่นก็คือเหตุผลที่ประตูนี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้เขาได้รับบาดเจ็บไปและมันก็ส่งผลกระทบต่อจังหวะการเล่นของเขาในเกมที่แล้วเขาได้เล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีและได้ลงสนามมาในเกมนัดนี้อีกมันทำให้เขาเริ่มหาจังหวะของตัวเองเจอ มันเป็นเกมที่ต่อเนื่องในวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเมื่อเขาเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บนั่นคือเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ออกสตาร์ทลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเมื่อคืนนี้แต่เขาทำได้ดีเลยนะและเขาก็อยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูความคิดเห็นของเขาถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันบ้าง ชัยชนะเหนือทางเบรนท์ฟอร์ดแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ทีมของเราทำแต้มแซงหน้าเชลซีที่พลาดท่าบุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นมารั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางทั้งนี้ลิเวอร์พูลของเรายังคงมีคะแนนตามหลังทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาสิบเอ็ดแต้มแต่ลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดซึ่งหมายความว่าหากสามารถคว้าชัยชนะในเกมนัดตกค้างกับทางลีดส์ยูไนเต็ดได้ก็จะบีบช่องว่างลงมาเหลือเพียงแค่แปดแต้มเท่านั้น แม้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรงเสียเหลือเกินหลังจากคว้าชัยชนะรวดมาสิบสองเกมติดต่อกันแต่เยอร์เก้น คล็อปป์ก็ยังไม่คิดจะยกธงขาวโบกมือลาแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และเขาก็เชื่อมั่นว่าทีมจะมีโอกาสเข้าวินในท้ายที่สุดได้ เราไม่จำเป็นจะต้องไปโน้มน้าวให้ใครก็ตามที่อยู่นอกสโมสรของเราให้เชื่อว่าเรายังจะสามารถพลิกกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ คล็อปป์กล่าว หากพวกเขาอยากจะเชื่อพวกเขาก็จะเชื่อเองหากเราต้องทำอะไรแบบนั้นเราก็คงไม่ไปทำต่อสาธารณะหรอกนะผมคิดว่าผู้คนที่อยู่กับเราพวกเขาพร้อมที่จะลุยไปด้วยกันอยู่แล้วพวกเขาจะพยายามไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะมาพูดคุยกันกับผมเกี่ยวกับเรื่องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเรายังคงตามหลังอยู่สิบเอ็ดคะแนนแต่เหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัดนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นไป ในโลกแบบปกติทั่วไปมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วแต่ในทุกวันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ปกติหรือไม่เราพยายามจะทำหน้าที่ในส่วนของเราเราคงจะไม่ไปสนใจในเรื่องอื่นๆเมื่อฟังความคิดเห็นของผู้เป็นกุนซือของเรากันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของนักเตะกันบ้างดีกว่าว่ามีมุมมองถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างไรกันบ้าง คนที่ออกมาพูดถึงในประเด็นนี้ก็คือทางแอนดรูว์โรเบิร์ตสันที่เมื่อคืนนี้ก็เป็นคนเปิดบอลจนนำมาซึ่งประตูทิ้งห่างของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนช่วยให้ทีมคลายความกดดันได้มาก ทั้งนี้เขายอมรับเลยว่าการที่ลิเวอร์พูลตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงสิบเอ็ดแต้มคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ตามทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงแบบไม่มีแผ่วเลย อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็ย้ำว่าสิ่งที่พวกเขาจะพุ่งสมาธิไปในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของสโมสรอื่นหากแต่เป็นการเดินหน้าคว้าชัยชนะต่อเนื่องไปจากนั้นค่อยมาดูผลที่จะออกมาในตอนท้ายที่สุด แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่สุดยอดมากเลยนะ โรเบิร์ตสันกล่าว นี่คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดแล้วในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก เราขยับเข้ามาใกล้พวกเขามากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราต้องทำก็คือการมีสมาธิกับการเดินหน้าคว้าชัยชนะต่อไป เราต้องโฟกัสที่การทำหน้าที่ของตัวเอง เพราะระยะห่างมันยังมากเกินไปที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องการลุ้นแชมป์ในตอนนี้ แม้จะพูดอย่างนั้นแต่ต้องไม่ลืมว่าเรากำลังต่อสู้กับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุด และเราก็จะทุ่มเทในการเดินหน้ากันต่อไป สิ่งที่เราจะทำก็คือการพยายามเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของฟูลแบ็กอีกฝั่งอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็กขวาจอมบุกของเรากันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงทางไกเด้กอร์ดอนแนวรุกดาวรุ่งวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นที่ได้รับโอกาสลงสนามประเดิมในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกหลังลงสนามมาเป็นตัวสำรองในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย เขาเกือบจะประเดิมสนามในเกมลีกแบบในฝันหลังหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับทางอัลบาโรเฟร์นันเดสในช่วงท้ายเกมแต่ก็ยิงไปติดเซฟของมือกาวทีมเยือน นั่นทำให้เขาพลาดโอกาสทองในการสร้างสถิติใหม่กับการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่สามารถยิงประตูในเกมลีกได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดอาโนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังเกมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เพื่อให้กำลังใจกับทางกอร์ดอนที่เพิ่งย้ายมาจากดาร์บี้คาวตี้เมื่อปีที่แล้ว เขาได้โพสต์ภาพคู่กับทางกอร์ดอนพร้อมแคปชั่นว่าอนาคตที่สดใส แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ